ไปญี่ปุ่น ห้าสิบห้า วัน ชีวิตในดินแดนอาทิตย์อุทัย กับสาวน้อยวัยใสอายุ สิบห้า ปี ค่ะ ตอนนี้เราทำอะไรอยู่คะ
วันนี้เราก็
นั่งรถไงทางรถแตก
นั่งรถไง
แวะเข้าห้อง
เอาอะไร
โอ้ย แวะเข้าห้องน้ำ
เออ
ห้องน้ำ
ค่ะ
จะไปซัปโปโร
ตอน
โอตา
ไปโอตารุ
นี้เรา
รุเอ้ยไปโอตารุก่อนซัปโปโรทีหลัง
ก่อน โอเค เราจะไปโอตารุ
เราอยู่ระหว่างทางในทริปโอตารุกับซัปโปโร
ก็คือที่
ทุกคนขึ้นมาหมดแล้วใช่ไหมคะ
โอตารุไง
เพื่อนๆเราข้างๆเราขึ้นมาครบแล้วใช่ปะ
คิดว่าครบครับ
เราจะออก
อ่า ตอนนี้ก็ทุกคนก็ทำธุระส่วนตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
ก็ตอนนี้ถึงประมาณครึ่งทางแล้ว เดี๋ยวก็ออกเดินทางกันต่อ
ไม่ คุณฟันธงได้อย่างไรว่าครึ่งทางแล้ว
ผมหลับแล้วผมจินตนาการได้ ว่ามันครึ่งทางแน่นอน
ค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ที่ไหนคะ
โอตารุ
อ๋อถึงโอตารุกันเรียบร้อยแล้วค่ะ
เรามาที่โอตารุเพื่อมาหาของกินก่อนที่จะแวะ ก่อนที่จะไปซัปโปโร
แต่ตอนนี้เรากำลังจะไปที่คลองอะไรนะ คลองโอตารุเนี่ยแหละ
คลองของโอตารุ
โอตารุทันเนล
ค่ะ
เพื่อที่จะไปถ่ายรูปรวมกัน เดี๋ยวก็เจอกันที่นั่นอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ไปออกมาไหม
นี่ไง
เรียบร้อยออกมาแล้วค่ะ
นั่นมันกูก่อนเว้ย ก็จะสังเกตได้ว่าที่นี่ก็เป็นเมืองท่องเที่ยวอีกเมืองหนึ่ง ไปทักเขาโอไฮโอเขาเป็นคนญี่ปุ่นหรือเปล่า
คนจีนหรือเปล่า
ที่นี่ก็เป็นเมืองท่องเที่ยวอีกเมืองหนึ่งซึ่งก็จะมีกลุ่มท่องเที่ยวอยู่ เนี่ยเราเดินสวนกัน
ถือว่าเยอะ
อุ้ยหน้าเหมือนป้าทุกที่
ค่ะ ที่ศึกษามามีอะไรบ้างคะ
ชัดเจนค่ะ
อย่าบอกว่าของกินอย่างเดียว
หัวเริน
<laughs> วิ่ง เราไม่ต้องวิ่งหรอกพี่อ้อม ถึงแล้วค่ะ ถึงแล้วจุดถ่ายรูปของเรา มีการ ถ่ายรูป แต่ก็จะมีการนั่งรถแบบญี่ปุ่นนะคะ เก่าๆแต่ ทำอะไรอยู่คะ
ซื้อนมเปรี้ยวครับผมยา
ซื้อยาคูค่ะ
<laughs>
เจอสาวยาคู
สาวขายยาคู โหแต่งตัวเต็มยศเลย
สองคนนั้นเขาไปถูกเปล่า
ไม่รู้อะดูสาวดิน่ารักมาก
ไม่อยากมา แต่เดินไม่ถูก
ไปยัง
ฟ้า
ระหว่างเราเดินไปร้านอาหารเราก็เจอกับสาวยาคูญี่ปุ่น
อ๋อ
ซึ่งเราสอบถามจากพี่ปอยไกด์ของเราแล้วว่า สาวยาคูญี่ปุ่นหายากมากกว่าจะเจอทีนึง
ฮะ
พอเราเจอปุ๊บเราก็เลยแวะซื้อเลย
ใช่แล้ว
จริงนี่ หายาก
เจอกันนะคะ
ก็ได้แล้วยาคู หน้าตายาคูญี่ปุ่น
มันก็เหมือนกับในซูเปอร์
ใช่
แต่แค่
ก็เหมือนกันนะ
แต่
หาสาวยาคูยากมาก
หาสาวยาคูยาก
อ๋อเราต้อง capture ไว้
ขายแก้ว
แก้วเข้ากันค่ะ แก้ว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 
ทั้งร้านมีแต่แก้ว
ร้านขายนกแก้ว
ทั้งร้านมีแต่แก้วแก้วจริงๆ
ว้าว ร้านขายนกแก้ว
ไม่ใช่นกแก้ว
เห็นไหมนกแก้วนกแก้วมีชีวิตด้วย
ไม่ใช่
แก้วจ๋า
เอาไหมครับ
พื้นมันหยบหยาบมากเลย
ซื้ออะไรเพราะถ้าไม่ซื้อเราก็จะไปเดินเดิน ต้นน่ารัก
อืม <laughs> วางและเดินออก
ตั้งได้ด้วย ได้ด้วย
โอ้ มันคือเอียง
ร้านต่อไปร้านอื่นๆมีที่นั่ง
โอ้ยโอ้ย อุ๊ยรู้สึกเร็วมากเลยค่ะด้านหลังนั่นคือโรงแก้วค่ะ ตรงนี้ก็ใช่รู้สึกว่าด้านหลังตรงนั้นจะเป็น handmade ด้วยตรงที่เราไปเมื่อกี้อันสุดท้าย มีการทำแก้วแบบ handmade แม่นำ แล้วก็มาตรงนี้ต่อค่ะ โรแมนเคน ขอบคุณค่ะ ไงบ้างคะคุณผู้ชายคิดว่า
มันเป็นร้านผู้หญิงให้วิจารณ์ยังไง
ถ้าไม่มีแล้วก็ไปร้านต่อไปเลย
มีอีกอันหนึ่งอะที่อยากจะดูอะอยาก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 จะ
ว้าว หาพี่พลอยจะพาเราไปร้านอื่นไปเร็วมาเร็วจริงๆเลย แย่ <laughs> กลับมาต่อกันที่ ร้านจิวเวลรี่ถัดไปค่ะแต่ละร้านอยู่ห่างกันไม่มากนะคะ ของที่นี่แนะนำว่าสวยแต่แพงสำหรับการจะเป็นของฝากไปนึง พันเยน หมื่นสองพันเยนสามพัน
แค่อยากได้สร้อยแบบนี้ แต่ที่นี่มันใหญ่
สามพันหกร้อยบาท
อันนี้เรียน
โซละ แปลว่าท้องฟ้านะคะ กำลังจะว่าพี่ปอยหาย
สองร้อยบิตเหรอจริงเปล่า
ฮะ เอ้ยจริงสองร้อยเยน ไม่มีเลขศูนย์พ่วงท้ายอีกตัวหนึ่งสองร้อยเยน ตอมแก๊ส คือเอียง สามพันห้าน้อยเจ้าซื้ออะไรอยู่
นี่นะ
มิวที มาฟ้าขนาดนี้แล้วก็ยังกินมิลทีอีก